ค่ะสวัสดีค่ะครูจิราพรแดงคณิตนะคะพบกันอีกแล้วในหน่วยที่ ห้าจุดสอง เรื่องทัศนศิลป์สากล เรามาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง นะคะทัศนศิลป์สากลนะคะเกิดจากอะไรเกิดจากที่เราผสมผสมผสานรูปแบบต่างๆเข้าด้วยกันผ่านทางการทดลองปรับปรุงดัดแปลงหรือเลือกสรรจนเกิดวิวัฒนาการรูปแบบที่นิยมทั่วชาตินะคะคำว่าทัศนศิลป์สากลก็คือการนำนะคะความรู้เทคนิควิธีการจากต่างชาติมาใช้ในงานศิลปะของเรานะคะสาระการเรียนรู้ครูแบ่งการเรียนรู้ออกเป็นสาระย่อยทั้งหมดสองเรื่องนะคะก็คือองค์ประกอบนะคะในการออกแบบและก็รูปแบบของทัศนศิลป์สากลว่ามีรูปแบบอย่างไรนะคะแล้วก็จุดประสงค์ในการเรียนรู้ ทำไมเราต้องทราบก่อนนะคะเราจะได้รู้ว่าถ้าเราเรียนไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างในหน่วยนี้นักเรียนจะต้องสามารถบอกองค์ประกอบนะคะของการออกแบบแล้วก็รูปแบบของทัศนศิลป์สากลในการจัดวางภาพนะคะได้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน องค์ประกอบในความคิดนะคะองค์ประกอบในความคิดคืออะไรก็คือว่าเรารู้สึกว่ามีจุดอยู่ตรงมุมของรูปร่างใช่ไหมคะมีเส้นอยู่บริเวณรูปร่างของวัตถุมีทั้งแนวระนาบนะคะห่อหุ้มหรือปริมาตร นะคะและปริมาตรนั้นคืออะไรคะพื้นที่ว่างจำได้ไหมคะพื้นที่ว่างระหว่างชิ้นงานนะคะหรือว่าผลงานของเรา แต่ความจริงแล้วนะคะองค์ประกอบเหล่านี้นะคะจะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนลักษณะขององค์ประกอบทั้งหมดนะคะเราเรียกว่าเป็นองค์ประกอบในความนึกคิดนะคะนึกคิดก็คือว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะทำอะไรแล้วก็สร้างสรรค์งานนั้นออกมา องค์ประกอบที่มองเห็นได้คำว่ามองเห็นได้นะคะเรารู้รายละเอียดแล้วเรามองเห็นได้ด้วยอะไรคะด้วยตาถูกต้องไหมคะ จักษุประสาทนะคะก็คือตานะคะสั่งออกมาว่าที่เราเห็นเขียนจุดพวกนี้อันนี้เรียกว่าจุดอันนี้เรียกว่าเส้นเรียกว่าเส้นระนาบนะคะพวกนี้เรามองเห็นด้วยตานะคะ นอกจากนั้นนะคะจุดพวกนี้อย่าลืมนะคะครูเคยสอนไปแล้วว่าจุดแต่ละจุดแตกต่างกันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ จุดจากการใช้ดินสอนะคะหรือว่าการใช้ พู่กัน ซึ่งจุดแต่ละขนาดแตกต่างกันเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากการเลือกใช้อุปกรณ์ แล้วแต่ความเหมาะสมว่าเราจะเลือกใช้อุปกรณ์อะไร บางทีเราอาจจะเลือกใช้อุปกรณ์ขนาดใหญ่ หรือว่าสองนะคะเลือกใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กนะคะ นอกจากนั้นยังเห็นอะไรอีกคะ เห็นสีใช่ไหมคะ สีแต่ละสีแตกต่างกันสื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกพื้นผิวนะคะ เช่น พื้นผิวขรุขระเรียบนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาในลักษณะแตกต่างกันออกไป พวกนี้เขาเรียกว่าการเลือกใช้วัสดุแล้วก็อุปกรณ์ นะคะ อ่ะมาดูหัวข้อถัดไปเลย องค์ประกอบที่สัมพันธ์กัน องค์ประกอบที่สัมพันธ์กันคืออะไรนะคะ ก็คือการนำเอาองค์ประกอบตั้งแต่หนึ่งองค์ประกอบใช่ไหมคะ มาประกอบขึ้นให้เป็น เอกภาพหรือว่าจุดสนใจเพียงภาพเดียวนะคะ แต่ยังคงถึงความสัมพันธ์กันนะคะจำเป็นต้องมีการควบคุมการจัดวางไหมคะจำเป็น เพราะว่าถ้าเราไม่ควบคุมองค์ประกอบนั้นภาพอย่าลืมนะคะ มันจะไม่มีความสมดุล แล้วก็จากนั้นนะคะ เวลาเราทำงานมามันก็จะส่งผลกระทบถึงความกลมกลืนของภาพนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบเนี้ยทิศทางนะคะ ทิศทางคืออะไร ตำแหน่งการจัดวางคืออะไร ทิศทางก็คือภาพต้องไปในในอะไรคะ ในทิศทางเดียวกัน เช่นด้านหน้า อย่างเช่นตอนนี้นะคะครูพูดอยู่ก็เป็นทิศทางที่เป็นด้านหน้าก็คือหน้าตรงนะคะ สมมุติว่าเรามาเรียงกันห้าคนนะคะ เอาภาพมาวางห้าคนนะคะ ถ้าว่าทิศทางเดียวกันก็ต้องหันไปด้านหน้าใช่ไหมคะ ด้านหน้าตรงทั้งห้าคน แต่ถ้ามีคนที่หกนะคะ หันอีกทางหนึ่งเขาจะเรียกว่าทิศทางขัดแย้งแล้วนะคะ แล้วจุดสนใจนะคะ จุดสนใจจะเป็นคนที่หกนะคะ คนที่หกจะเป็นจุดสนใจและเป็นจุดโฟกัสแทน องค์ประกอบที่นำมาใช้ประโยชน์นะคะ องค์ประกอบที่นำใช้ มานำใช้ประโยชน์คืออะไร ก็คือพวกรูปร่างรูปทรงงานศิลปะที่เราบอกใช่ไหมคะ ถ่ายทอดมาทางธรรมชาติ หรือว่าโลกมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ พวกนี้นะคะ จากนั้นงานต้อง เสมือนจริง คำว่าเสมือนจริง นะคะ ครูเคยพูดไปแล้วว่าเราเคย ไปที่จังหวัดราชบุรีใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่ามีหุ่นขี้ผึ้งพวกนี้ เห็นนะคะ ดูจากภาพนะคะ ดูจากรูปปั้นค่อนข้างเหมือนจริง เหมือนคนเลยนะคะ เราตกใจมากว่าทำได้เสมือนจริงมาก แปลว่าเวลาที่นักออกแบบหรือนักศิลปินสร้างงานขึ้นมาค่อนข้างมีความสามารถ แล้วก็ค่อนข้างเก่งหลายท่าน เดี๋ยวพอเราเรียนไปในหน่วยนี้มันจะมีรายละเอียดนะคะ เรื่องของศิลปินที่เป็นศิลปินทั้ง ประเทศไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยที่เขาเก่งๆเรื่องการสร้างสร้างงานศิลปะนะคะครูก็จะให้นักเรียนดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ อันนี้ผลงานนะคะทัศนศิลป์ของศิลปินแล้วก็ต่างชาตินะคะอันนี้ประมาณสิบท่านที่ มีชื่อเสียงนะคะที่ครูมาให้นักเรียนดูนักเรียนลองดูว่าแต่ละท่านเขาถนัดงานไหนบ้างนะคะไม่จำเป็นว่าต้องจำให้ครบทั้งสิบท่านเพียงแต่ว่าอย่างน้อยเราพอรู้จักบ้างว่าใครสร้างงานอะไรนะคะเวลาสมมุติว่ามีการจัดกิจกรรม ใช่ไหมคะหรือว่าเราพบเห็นนะคะเราจะได้รู้ว่าผลงานนี้นะคะเป็นของใครเดี๋ยวเราลองไปรับชมวิดีโอกันดูนะคะว่ามีใครบ้างค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม และศิลปินแห่งชาติ ดำเนินโครงการเปิดบ้านศิลปินแห่งชาติ จำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง เพื่อเปิดพื้นที่เป็นแหล่งเรียนรู้ แลกเปลี่ยน และถ่ายทอดองค์ความรู้เชิงศิลปะ โดยคัดเลือก สิบ สุดยอดบ้านศิลปินแห่งชาติ ที่ต้องไปเยือนให้เห็นกับตา ดังนี้ บ้านนายกมล ทัศนานชลี ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม และสื่อผสม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เปิดพื้นที่บ้านพักเป็นหอศิลป์ เป็นอาคารสูง สาม ชั้น ติดตั้งแสดงผลงานจิตรกรรม ประติมากรรม ชิ้นงานเหล็ก สแตนเลสสตีล บ้านศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ภาพพิมพ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หอศิลป์ปารัสโซ ปาโวเน่ เป็นบ้านสไตล์ทัสคานี สถาปัตยกรรมชนบทอิตาลี จัดแสดงผลงานภาพพิมพ์แกะไม้ ภาพวาดเส้น และจิตรกรรมสีน้ำ เช่น รูปไก่ แม่อุ้มลูกสาว นกฮูกและแมว บ้านนายอินสน วงสาม ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประติมากรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จะตั้งเป็นหอศิลป์ อุทยานธรรมะ แสดงผลงานศิลปะที่สอดแทรกธรรมะทางพุทธศาสนา บนพื้นที่สวนที่สวยงาม สงบและร่มรื่น ภายในเรือนไทย แสดงประวัติและผลงานภาพจิตรกรรม บ้านนายถวัลย์ดัชนี ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พิพิธภัณฑ์บ้านดำ เป็นกลุ่มบ้านศิลปะแบบล้านนา สามสิบหก หลัง ทาด้วยสีดำ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า บ้านดำ จัดแสดงผลงานด้านจิตรกรรม และประติมากรรม ประดับด้วยไม้แกะสลักและเขาสัตว์ต่างๆ เช่น เขาควาย เขากวาง และกระดูกช้าง เป็นต้น บ้านนายพิชัยนิรันดร์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หอศิลป์อาจารย์พิชัยนิรันดร์ ภายในอาคารสองหลัง เติมเต็มด้วยภาพวาดศิลปะสีสันงดงาม ทั้งภาพสถานที่ ธรรมชาติของต้นไม้ ดอกบัว และสัญลักษณ์ของพุทธศาสนา จะแสดงอยู่ทั่วทั้งหลัง บ้านนายทวีรัชนีกร ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หอศิลป์ทวีรัชนีกร จัดแสดงผลงานจิตรกรรม ประติมากรรม สื่อผสม และเทคนิคผสม รวมทั้งจัดกิจกรรมการประกวดวาดภาพ การจัดเสวนา หรือการบรรยายทางศิลปะให้กับนักเรียนและนักศึกษา บ้านนายประเทืองเอมเจริญ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หอศิลป์เอมเจริญ จัดแสดงผลงานศิลปะด้านจิตรกรรม บทกวี และข้อเขียนต่างๆ และจัดกิจกรรมการเรียนศิลปะให้กับเยาวชน หอศิลป์แห่งนี้จึงเปรียบเป็นการทำบ้านให้รูปอยู่ บ้านนายสุชาติ ทรัพย์สิน ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้าน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พิพิธภัณฑ์หนังตะลุง เป็นที่จัดแสดงรูปหนังตะลุงโบราณของไทยและต่างประเทศ รวมทั้งเครื่องดนตรี และอุปกรณ์การแสดงหนังตะลุง เป็นแหล่งเรียนรู้การทำรูปหนัง และการแสดงหนังตะลุงให้กับเยาวชนและประชาชน บ้านนางประนอมทาแปง ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประณีตศิลป์ ศิลปะผ้าทอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศูนย์เรียนรู้ผ้าจกเมืองลอง พิพิธภัณฑ์บ้านศิลปินแห่งชาติ เปิดพื้นที่สาธิตกระบวนการทอผ้า ถ่ายทอดวิธีการทอผ้าครบวงจร ตั้งแต่ดอกฝ้ายจนถึงการทอเป็นผืนผ้า จัดแสดงผ้าจกเมืองลอง และผ้าทอโบราณ บ้านนายเฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วัดร่องขุ่น ผลงานพุทธศิลปะ แฝงด้วยหลักธรรมในพุทธศาสนา พระอุโบสถสีขาว แต่งด้วยลวดลายปูนปั้น ประดับกระจก ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม มีอาคารแสดงนิทรรศการผลงานจิตรกรรม และประติมากรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่คือสิบสุดยอดบ้านศิลปินแห่งชาติ ผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกของแผ่นดิน แหล่งเรียนรู้ทางศิลปะที่ทุกคนต้องไปเยือนให้เห็นกับตา สักครั้งหนึ่ง
ค่ะหลังจากที่เราดูวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พอทราบผลงานนะคะว่าศิลปินนะคะของไทยและต่างชาติมีใครบ้างนะคะลองดูเลยนะคะของคนไทยที่มีชื่อเสียงดังๆหน่อยก็เช่นนะคะของอาจารย์ถวิลใช่ไหมคะอาจารย์ถวิลเนี่ยจะเน้นเรื่องงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานทั้งประติมากรรมนะคะหรือจิตรกรรมต่างๆนะคะแล้วนอกจากนั้นมีท่านใดอีกคะที่ของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงด้านพวกนี้อีกนะคะก็จะมีของอาจารย์ทวีนะคะรัชนีกรนะคะอาจารย์เปิดบ้านเลยนะคะเปิดบ้านให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษานะคะศิลปกรรมนะคะหรืองานศิลป์ต่างๆทุกแขนงนะคะหรือจะเป็นอาจารย์สุชาตินะคะทรัพย์สินอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อาจารย์เหล่านี้นะคะแกก็จะถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้นักเรียนนะคะหรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงานศิลป์ต่างๆนะคะเข้าไปศึกษาหาความรู้นะคะที่บ้านแกได้นะคะเป็นเหมือนเปิดคล้ายๆพวกพิพิธภัณฑ์นะคะทางงานทัศนศิลป์ค่ะ แล้วเรามาดูนะคะผลงานทัศนศิลป์มีความสัมพันธ์แล้วก็มีอิทธิพลต่อสังคมอย่างไรนะคะก็คือสังคมในชีวิตประจำวันพวกเรานี่แหละนะคะก็คือผลงานทัศนศิลป์ จะเป็นกระจกสะท้อนใช่ไหมคะสะท้อนความเป็นมาของสังคมช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งที่ผ่านมา เห็นได้จากนะคะผลงานทางศิลปะจากยุคต่างๆถ่ายทอดออกมา ตัวอย่างเช่นปราสาทหินพิมายใช่ไหมคะเพราะว่าที่ยกตัวอย่างปราสาทหินพิมายเนี่ยค่อนข้างอยู่ใกล้แล้วก็อยู่จังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะ มันจะบ่งบอกถึงเลยว่ายุคสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขามีการ ใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอย่างไรนะคะ บางครั้งเรามาอ่านในหนังสือหรือว่า search อินเทอร์เน็ตหรือศึกษาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ไหมคะได้แต่ถ้าเราไปดูจากงานศิลปะพวกนี้ประติมากรรมมันค่อนข้างจะชัดเจนนะคะแล้วก็สื่อความหมายในแต่ละยุคออกมาเลยว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้อะไรนะคะใช้อะไรในการดำรงชีวิตภาพนี้สื่ออะไรนะคะพิธีกรรมโดยเฉพาะพิธีกรรมทางศาสนา นะคะเจ้าเมืองต่างๆนะคะเหมือนในทีวีเลยที่เราดูหนังใช่ไหมคะเขาอธิบายให้เห็นชัดเจนแล้วตัวหนังสือนะคะจะไม่ค่อยเยอะมากเพราะส่วนมากตัวหนังสือจะแกะสลักลงไปในหินแล้วก็เป็นในงานเราเลยนะคะส่วนงานพวกนี้เขาจะใช้แค่เพียงเป็นการซ่อมแซมนะคะเขาไม่ได้ทุบทำใหม่เขาก็ยังคง ศิลปะวัฒนธรรม ของ ตั้งแต่สมัยอดีตและปัจจุบันไว้นะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะเราก็จะรู้เลยว่า เหตุการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรนอกจากนะคะตัวนี้ยังมีอะไรอีกนะคะนอกจากปราสาทหินพิมาย เอกสารอ้างอิงทางงานศิลป์ของบ้านเชียงนะคะบ้านเชียงก็ได้พวกถ้วยใช่ไหมคะเขาจะเรียกว่าถ้วยโลหะนะคะก็คือเป็นเอาไว้ใส่อาหารการกินนะคะพวกเนี้ยสมัยแต่ก่อนเขาใช้อย่างไร แล้วไม่ใช่ว่าเป็นถ้วยเฉยๆนะคะเขาจะมีในลักษณะของลวดลายไม่ว่าจะเป็นลายไทยลายกระหนกต่างๆเขาก็มีตัวนี้นะคะลงไปในถ้วยแล้วก็หรือว่าพวกสินค้าอะไรของเรานะคะ สรุปแล้วสิ่งที่ได้เรียนในวันนี้มีอะไรบ้าง อย่าลืมเรื่ององค์ประกอบของการออกแบบนะคะองค์ประกอบของการออกแบบมีอะไรบ้างนะคะ มันสำคัญมากในการแบ่งสัดส่วนต่างๆนะคะ แล้วก็รูปแบบของทัศนศิลป์สากล คือการนำเอาศิลปะสากลนะคะจากต่างชาติเข้ามาดัดแปลงใช่ไหมคะ แล้วก็แก้ไขงานของเราเพื่อให้มีประสิทธิภาพและก็สวยงามมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะครูก็ขอจบการเรียนรู้นะคะ ในการเรียนหน่วยเรียนรู้นี้นะคะ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามครูได้นะคะใน Google Classroom หรือว่าทักแชทมาสอบถามครูได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพบกันในหน่วยการเรียนรู้นะคะ วันนี้นะคะก็ขอจบการเรียนรู้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ